มาโพสต์อันนั้น
อ๋อ
ยังไง
อ๋อโพสเหรอหนูมีหลาย
อ่ะดอกไม้คนชอบคิดว่า
อ๋อเรื่องดอกไม้ใช่ไหม
ความอดทนอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เป็นมนุษย์อ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็คนชอบบอกว่า เขาอยากแต่งงานมากแหละ เขาเลยวิ่งไปรับดอกไม้ จีเลยแบบมันไม่ใช่อ่ะ คือแบบสำหรับจิการรับดอกไม้มันคือการ support บ่าวสาว คือบางทีบ่าวสาวคือเพื่อนจันจิ จิก็เลยแบบว่าบางทีคนไม่ไปยืนอ่ะ เราก็ต้องไปช่วยเขายืนแล้วแบบ แล้วพอมันได้มันก็สนุกอะมันเหมือนเป็นกิจกรรม <laughs> วัย30ของจันจิมันก็สนุกอะค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบอย่าคิดอย่างนั้นเลย เราแบบไปรับสนุกสนุกเพราะจันจิได้เป็นเกิน10ช่อแล้วอะมันไม่ได้คิดว่าแบบการได้ช่อดอกไม้จะได้แต่งงาน บางทีเขาใส่ทองลงไปในนั้นนะจิก็ต้องรับไหมคะ
เออ
<laughs> เคยได้จิเคยได้ทองนะ
มันเยอะไหมคะ อ๋อเหรอ
ใช่เคยได้ทอง มันคือการแข่งขันค่ะการรับดอกไม้
แสดงว่าเราเจอเยอะจนรู้สึกว่าเราทนไม่ไหวแล้วเราก็พูดสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สักหน่อยเพราะพูดจริงๆนะว่ามันแบบ บางทีคอมเมนต์มันทำให้จิ เครียดแบบว่า หรือต้องแต่งงานอะไรจริงๆหรอ ทั้งๆที่เราใช่ <laughs> ทั้งๆที่จริงๆไม่ได้มีความคิดนั้นณตอนนี้ค่ะ ว่าจะต้องแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเหมือนแบบ เหมือนมี จริงๆจิว่าทุกคนเขาเป็นห่วงแหละเขาอยากให้เราแต่งงานแต่งการได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็กลายเป็นว่าเรากดดันตัวเองเหมือนกัน
มันบั่นทอนเรื่องสุขภาพบั่นทอนจิตใจของพี่จันจิยังไงบ้าง
โห
อืม
ใช่ จริงจริงๆค่อนข้างจะเครียดนะ เครียดแบบ เฮ้ยแบบจริง ๆ เราก็ happy กับการทำงานตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งตอนนี้เนาะ แต่ก็ทำให้เรากลับมาย้อนคิดว่าเราอนาคตเราจะเอาไงด้วยค่ะ มันก็ต้องแบบโอเคไม่ต้องเครียด ก็ฟังเอาไว้ แล้วก็ค่อยมาคิดว่าอนาคตเราอยากจะแต่งงานไหมเราอยากจะมีลูกหรือเปล่า เราก็ต้องมี plan ในใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องพัก social detox ไหมคะหรือว่ามันต้องไม่อ่านแชทไม่อ่านอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้อ่าน <laughs> เป็นมนุษย์อ่านค่ะ
ต้องอ่าน
ก็อ่านแต่ว่าจริงๆรู้สึกว่ามีคนเป็นห่วงมากกว่า
อืม
คนที่อาจจะว่าก็มีแต่ว่าจริงๆว่ามีคนเป็นห่วงเยอะมากๆเหมือนกันก็เลยแค่อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงจีนะจีโอเคแบบ คือถ้ามันไม่ได้ถ้ามัน late กว่าคนอื่นเขาก็ไม่เป็นไรคือจริงๆแบบคิดไว้แล้วว่า มันจะต้อง late อยู่แล้วเพราะจริงๆเพิ่งได้ทำงานแบบในวัย30ต้นๆของจีเองก็เลยคิดว่าขอทำงานเก็บเงินก่อนเพราะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี <laughs> อยากมีเงินเก็บเยอะๆแค่นั้นเลยค่ะทุกคน
ประหยัดไหมด้วยความที่เราอ่านคอมเมนต์เยอะแบบงานหน้าฉันไม่รับแล้วไม่ไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ล่าสุดก็ไม่กล้าเหมือนกันค่ะ คือตอนแรกก็นั่ง คือเป็นงานแต่งงานของเพื่อนพี่โอจิก็นั่งอยู่งั้นแล้วแบบเขาก็เรียกชื่อจิบอกจันจิอย่างเงี้ยจิก็เลยแบบโอเค ก็ต้องไป มันแค่รู้สึกว่า แบบไม่ได้อยากจะให้รู้สึกว่าฉันไปรับดอกไม้แล้วแบบอยากแต่งงานจนตัวสั่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มัน
มันมีผลต่อความเชื่อมั่นของเรามันมั่นใจที่เราอาจจะไปสนุกไปจอยก็เลยว่าเราไม่กล้าจอยแล้วกลัวคนอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ มีส่วนค่ะ <chuckles> จะบอกว่าไม่กระทบเลยก็ไม่ได้ก็มีส่วนว่าแบบ อาจจะเขินแล้วเพราะว่าแบบมีคนคอมเมนต์ว่าแบบ เป็นฉันฉันไม่ไปรับแล้วนะ
เออ
เจ๊เป็นฉันฉันไม่กล้าไปรับนะถ้าแบบไปรับแล้วผู้ชายยังไม่ขอแต่งงานจีก็ <gasps> จีก็เลยเข้าใจความรู้สึกจีไหมจีแบบจุดประสงค์จีไม่ได้อยากแต่งงานแต่จีแค่จอยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะ รู้สึกมากๆค่ะรู้สึกมากๆเหมือนกัน
เหมือนตอนนี้คนไปรุมด่าพี่โอว่าแบบว่า
อ๋อ
ยังไม่ถึงเวลาสักทีหรอ จันจิน้อยใจหลายรอบแล้วเลย
ก็ มีช่วงหนึ่งที่พี่โอโดนเนอะที่จริงๆก็แบบ คือเขาก็แค่เป็นผู้ชายที่ไม่ได้ ออกมาหน้าสื่อแล้วมาแสดงความรักให้ทุกคนเห็นแค่นั้นเขาก็โดนด่าแล้วแต่แบบแต่จริงๆมีความสุขดีนะคะ ก็คืออย่าไปด่าพี่เขาเลยคือให้เวลาพี่เขาหน่อยบางทีเขาก็ เพิ่งได้ทำงานเพิ่งได้พักเพิ่งได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันต้องเข้าใจกันไม่ใช่เราจะไปแบบ เร่งเขาหรืออะไรเงี้ยอยากให้เข้าใจเขาหน่อยเพราะว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้เขาทำงานมาทั้งชีวิตให้เขาได้ใช้ชีวิตหน่อย
ในช่วงเวลานั้นพี่โอ้เครียดไหมคะ
เครียดค่ะก็เอาให้เขาอ่านว่าแบบเฮ้ยแบบบางทีอาจจะบางทีคำตอบเขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้นนะแต่เหมือนคนเอาไปแปลค่ะจริงๆก็บอกว่าครั้งหน้าเราอาจจะปรับคำตอบก็ได้ให้มันแบบดูละมุนขึ้นแค่นั้นคนจะได้แบบไม่ได้มาว่าอะไรเราแต่ว่าความหมายก็ยังเหมือนเดิมว่าเรายังต้องทำงานกันอยู่เรายังไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งตอนนี้อนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเราวางแผนกี่ปี
โห คือจียังไม่อยากพูดเรื่องปีเลยจีขอแค่ แบบอยู่ตอนนี้แล้ว happy กันก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีคุยกันหลังบ้านไหมก็มีคุยแหละเพราะว่าก็พูดตรงๆจีแค่กลัวเรื่อง <chuckles> ในส่วนของรังไข่ของเราอะไรเงี้ย <chuckles> รังไข่ของเราเราแบบเอ้ยแบบอนาคตจันจิไม่ห่วงเรื่องงานแต่งนะ
ค่ะ
จันจิห่วงว่าอนาคตเราอยากมีลูกจริงๆมากกว่าหรือเปล่าแค่นั้นนะคะเรื่องงานแต่งจีพูดตรงๆว่าไม่มีงานก็ได้ เฉยๆมากเลย
แล้วจริงๆก่อนหน้านี้ได้ฝากไข่ไปไหม
ก็ฝากไว้ค่ะแต่ว่าก็ฟังหลายคนว่าบางทีมันใช้ไม่ได้นะหมายถึง
อ๋อกลัวไข่ฝ่อ
พอมันใช่มันฝ่อ
มันต้องไปรอผลอีกทีนึง
ใช่มันก็ต้องมาดูหน้างานอีกทีเราก็เลยคิดว่าอ่ะเรื่องเนี้ยมันสำคัญกว่างานแต่งสำหรับจันจิมากกว่าค่ะ
เกิดเรื่องแบบนี้แล้วให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
โหจริงๆ ก็นั่นแหละค่ะก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่หลังบ้านอยู่แล้วว่าเราคุยกันยังไงเราไม่ได้กดดันกันเลยแต่ว่าแค่ จริงๆว่า แฟนคลับหรือทุกๆคนที่เขามองเราอยู่เขาก็คงแบบ มันถึงเวลาแล้วแต่แบบบอกว่าไม่เป็นไรเราเอาตามที่เราสบายๆเอาที่เราพร้อมกันจริงๆ
อยาก
มากกว่า
จะวอนชาวเน็ตยังไงบ้างคะเพราะว่าชาวเน็ตตรงนี้รุนแรงมากบางคน
ใส่ใจเราเยอะเกิน
โอ้ยจันจิดี
เขาบอกว่าเราน้อยใจอะไร
จันจิดีใจนะคะ ที่ทุกคนเป็นห่วงแบบดีใจดีใจมากรู้ว่าเฮ้ยมีคนเป็นห่วงเราเยอะมาก แต่ว่าอย่าดุกันเลย หมายถึงแบบไม่ต้องดุกันหรอกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเรามาบอกกัน ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงจริงๆเลยจริงๆแบบมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตตอนนี้นะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้มากกว่าแบบอย่าดุ <laughs> แบบแบบไม่ต้องดุนะ คือถ้าเราถึงตอนนั้นจริงๆไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกมันก็คือแค่จังหวะชีวิตนั้นมันไม่ได้แค่นั้นเองมันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับจันจิจริงๆค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แค่อยากบอกว่ามีความสุขกับพวกเรานะปัจจุบันดีกว่า
ตอนนี้พี่จันจิโฟกัสกับอะไรอยู่คะ
โฟกัสเหรอคะ
อืม
เก็บตังค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> อยากเก็บเงินเยอะๆ เพราะว่าจีแบบ คือเรามีประสบการณ์เรื่องแบบความไม่ปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพเนอะของคุณพ่อที่ป่วยแล้วอาจจะต้องใช้เงินเยอะในการแบบรักษาอะไรเงี้ยเราก็แค่คือเราไม่ได้มีปัญหานะ แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกอะเราจะจัดการมันได้ยังไง เราเคยเลยคิดว่าขอทำงานให้มันเต็มที่ก่อน แล้วค่อยอนาคตค่อยว่ากันค่ะแล้วจริงๆก็อยากให้พี่โอทำงานของเขาให้เต็มที่ของเขาก่อนจนแบบเขารู้สึกว่าโอเคเขาก็พร้อมแล้วเราค่อยว่ากัน เมื่อไหร่ก็เมื่อนานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงจริงๆจริงๆขอบคุณที่เป็นห่วงมากๆจริง ๆ ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะงั้นจีถามมาพวกพี่นะคะโอเค1 2 3